ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
ปางรับหญ้าคา พระพุทธรูปปางนี้อยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงข้างพระกาย พระหัตถ์ขวายื่นออกมาข้างหน้า เป็นกริยารับหญ้าคา บางแบบทำแบบถือหญ้าคาก็มี ตำนานพระพุทธรูปปางนี้รวมอยู่กับตำนาน พระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็นปางที่ 9 ปางมารวิชัย พระพุทธรูปปางนี้อยู่ในพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางที่พระชานุ นิ้วพระหัตถ์ชี้ลงที่พื้นธรณี ปางนี้เริ่มนิยมทำพระรัศมีบนพระเศียรแล้ว ตำนานพระพุทธรูปปางนี้มีตำนานพระพุทธรูปปางรับหญ้าคา ซึ่งเป็นปางที่8รวมอยู่ด้วย มีเนื้อความติดต่อกันดังนี้ ครั้นพระมหาบุรุษพุทธางกูลเจ้า ทรงเห็นถาดทองลอยทวนกระแสน้ำ สมตามอธิษฐานจิตเป็นนิมิตอันดีเช่นนั้น ก็เพิ่มความแน่พระทัยว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า โดยหาความสงสัยไม่ได้ ก็ทรงโสมนัสเสด็จมายังสารวัน ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ประทับพักพระกายที่ภายใต้ร่มไม้สารพฤกษ์ พอเวลาใกล้สายันตะวันบ่าย ก็เสด็จออกจากหมู่ไม้สาละที่พักกลางวัน เสด็จดำเนินไปสู่ร่มไม้อสัตถโพธิพฤกษ์ พบโสตถิยพราหมณ์ในระหว่างทาง โสตถิยพราหมณ์เลื่อมใส น้อมถวายหญ้าคา8 กำ พระมหาบุรุษทรงรับหญ้าคาแล้ว เสด็จไปยังร่มไม้อสัตถะในด้านปราจีนทิศ ทรงวางหญ้าคา8 กำนั้น ลงที่ควงไม้อสัตถนั้น แล้วทรงอธิษฐานว่า ถ้าอาตมาจะได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขอจงเกิดเป็นรัตนบัลลังก์แก้ว ขึ้นรองรับพระสัพพัญญุตญาณในที่นี้ ทันใดนั้นบัลลังก์แก้วอันวิจิตรงามตระการ ก็บันดาลผุดขึ้น สมดังพระทัยประสงค์ ควรจะอัศจรรย์ยิ่งนัก ต่อนนั้นพระมหาบุรุษก็เสด็จขึ้นประทับบนรัตนบัลลังก์หันพระปฤษฎางค์ เข้าข้างต้นมหาโพธิพฤกษ์ บ่ายพระพักตร์สู่ทิศตะวันออก ทรงคูพระเพลาขัดสมาธิตั้งพระกายตรงดำรงพระสติมั่นด้วยอานาปานสติสมาธิภาวนา และออกพระโอษฐ์ดำรัสพระสัตยาธิฐานบารมีว่า ถ้าอาตมา ไม่พ้นอาสวะกิเลสตราบใด ถึงแม้มาดว่า หฤทัยเนื้อ หนังจะแห้งเหือดตลอดถึงเลือดและมันข้นจนทั่วสรีระกาย อาตมา ก็จะมิทำลายสมาธิบัลลังก์อันนี้จะพยายามให้บรรลุเสวยพุทธาภิเษกสมบัติให้จงได้ตั้งพระทัยมั่นหมายพระสัพพัญญุตญาณ ครั้งนั้นพญามารวัสวดีได้สดับสัทธสำเนียงเสียงเทพเจ้าบรรลือลั่นโกลาหล จึงดำริว่า นอพระพุทธางกูล จะล่วงพ้นวิสัยแห่งอัตมะ เป็นการสูญเสียศักดิ์ อันน่าอัปยศอดสูอย่างยิ่ง ควรอัตมะ จะไปทำอันตรายให้พระองค์ทรงลุกหนีไปให้พ้นจากบัลลังก์ อย่าให้พระองค์ล่วงพ้นวิสัยไปได้ พญามารมีความพิโรธด้วยกำลังอิสาจิตรอบงำสันดาน จึงร้องอุโฆษณาการ ให้พลเสนามารทั้งสิ้นมาประชุมกันพร้อมด้วยสรรพาวุธและสัพพวาหนะ อันแรงร้ายเหลือที่จะประมาณ เต็มไปในคักนานท้องฟ้า พญาวัสวดี ขึ้นช้างคีรีเมฆ นิรมิตมือ 1,000 มือ ถืออาวุธพร้อมสับนำกองทัพมารอันแสนร้าย เหาะมาโดยนภาลัยประเทศ เข้าล้อมเขตบัลลังก์รัฐของพระมหาบุรุษไว้อย่างแน่นแน่ ทันใดนั้น บรรดาเทพเจ้า ที่พากันมาแวดวงถวายสักการะบูชาหน่อพระชินสีอยู่ ต่างก็มีความกลัว พากันหนีไปยังขอบจักรวาล ทิ้งให้พระองค์ทรงต่อสู้กับพญามารแต่พระองค์เดียว เมื่อพระมหาบุรุษพุทธางกูลทรงเปล่าเปลี่ยวเหลียวหาผู้จะช่วยมิได้ จึงตรัสเรียกทวยทหารของพระองค์30เหล่า กล่าวคือ พระบารมี30ทัศด้วยคาถาพระดำรัสว่า อายันตุ โพนโตอิท ทานศีลา เป็นอาทิความว่า มาเถิดพวกท่านทั้ง30กอง พร้อมกันจับอาวุธรบกับหมู่มารในบัดนี้ ครั้งนั้นบารมีธรรม30ประการ ต่างสำแดงกายให้ปรากฏดุจทหารกล้า ถืออาวุธพร้อมที่จะเข้าประยุทธ์ชิงชัยกับเสนามารรอพระบรมโองการประทานโอกาสอยู่เท่านั้น เมื่อพญามารวัสวดี เห็นพระมหาบุรุษทรงประทับนิ่งไม่หวั่นไหวแต่ประการใด ก็พิโรธ สั่งให้เสนามารรุกเข้าทำอันตรายหลายประการจนหมดฤทธิ์ บรรดาสรรพาวุธสัตรายาพิษที่พุ่งซัดไป ก็กลายเป็นบุปผามาลัยบูชาพระองค์จนสิ้น ครั้งนั้นพญามารวัสวดี จึงตรัสกะพระมหาบุรุษ ด้วยสันดานพานว่า สิทธัตถกุมาร บัลลังก์แก้วนี้เป็นของเรา เกิดเพื่อบุญเรา ท่านเป็นคนไม่มีบุญ ไม่ควรจะนั่ง จงลุกไปเสียโดยเร็ว พระมหาบุรุษพุทธางกูลเจ้าก็ตรัสตอบว่า ดูก่อนพญามาร บัลลังก์แก้วนี้เกิดขึ้นด้วยบุญของอัตมะที่ได้บำเพ็ญมาแต่อสังเขยกัป จะนับจะประมาณมิได้ดังนั้นอาตมะผู้เดียวเท่านั้นสมควรจะนั่ง ผู้อื่นไม่สมควรเลย พญามารวัสวดีทรงโต้แย้งว่าที่พระมหาบุรุษรับสั่งมานั้นไม่เป็นความจริง ให้พระองค์หาพยานมายืนยันว่า พระองค์ได้บำเพ็ญกุศลมาจริง ให้ประจักษ์เป็นสักขีพยานในที่นี้ เมื่อพระมหาบุรุษไม่เห็นผู้อื่นใด ใครจะกล้ามาเป็นพยานในที่นั้นได้จึงตรัสเรียกนางวสุนธราเจ้าแห่งธรณีว่า ดูก่อนวสุนธรา นางจงมาเป็นพยาน ในการบำเพ็ญกุศลของอาตมะในกาลบัดนี้ด้วยเถิด ลำดับนั้น นางวสุนธรา เจ้าแม่ธรณีก็ปรากฏกาย ทำอัญชลีถวายอภิวาท แล้วเปล่งวาจาประกาศให้พญามารทราบว่า พระมหาบุรุษได้บำเพ็ญบุญกุศลมามากมายเหลือที่จะนับ แม้แต่เพียงน้ำกรวดที่ข้าพเจ้าเอามวยผมรองรับไว้บนเศียรเกล้า ก็มีมากพอที่จะถือเอาเป็นหลักฐานได้ นางวสุนธรากล่าวแล้ว ก็บรรจงหัตถ์อันงามปล่อยมวยผมบีบน้ำกรวดที่สะสมไว้ แต่อเนกชาติ ให้ไหลออกมาเป็นทะเลหลวง ท่วมทับเสนามารทั้งปวงให้จมลงวอดวาย กำลังน้ำได้ซัดช้างคีรีเมฆ ให้ถอยร่นลงไปติดขอบจักรวาล ครั้งนั้นพญามารตกตะลึงเห็นเป็นอัศจรรย์ ด้วยมิเคยเห็นมาแต่การก่อน ก็ประนมหัตถ์ถวายนมัสการ ยอมปราชัยพ่ายแพ้บุญบารมีของพระมหาบุรุษ แล้วก็อันตรธานหนีไป ให้พระมหาบุรุษทรงมารวิชัย กำจัดมารให้พ่ายแพ้ได้เด็ดขาด ตั้งแต่เวลาเย็นพระอาทิตย์ยังมิทันอัสดงคต ด้วยพระไตรทศบารมี